นี่นะน้ำมันที่ดูดออกมา จากถังน้ำมันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับกับการแก้ไข ปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเอาอีกแล้วครับ คันนี้ยกสไลด์มานะ เครื่องยนต์บอกว่าดับกลางอากาศเลยนะครับหลังจากที่ ไปเติมน้ำมัน ในปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ เราก็ไม่แน่ใจเขาพูดมาแบบนี้แต่เมื่อวานมีฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักเลยนะ จะมีผลหรือไม่นะเบื้องต้นเราถอดกรอง น้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ออกมาดูนะครับ ยกออกมาแล้วไปดูกันว่า คันนี้ เจออะไรนะ สังเกตน้ำมันนะครับ จะมีน้ำ ผสมอยู่นะลอยอยู่ นี่นะเบื้องต้นนะครับ ปัญหาเกิดจากน้ำเข้าในระบบนะครับ เลยทำให้เครื่องยนต์คันนี้ดับ นะ ก็เดี๋ยวคันนี้ ผมจะยกถังน้ำมันลงมาดูนะอีก นะสำหรับคันนี้เอาอีกแล้วนะยกถังน้ำมันอีกแล้วลงมาดูข้างในกันว่า จะมีน้ำในถังน้ำมันหรือไม่นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเรายกลงมานะครับผม นี่นะ เอามาดูท่อน้ำ
น้ำมัน
ปุ๊บเป็นไงเป็นไง น้ำเยอะป่ะ
เยอะ มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำน้ำมันไปไหนวะ เอาไฟมาจุดดูดิ <laughs> อย่าหาทำ
เนี่ย ท่อไหลกลับเนี่ยมีแต่น้ำเนี่ย
ท่อไหลกลับมีแต่น้ำเลย
นะนี่น้ำมันเนี่ยเห็นน้ำ ดูมือเนี่ย
เอา เมื่อคืนฝนตก
ฮะ
น้ำไหลลงท่อ ที่เขาท่อแคปซูลที่เขาเก็บอันนี้ป่ะ เก็บน้ำมัน อ่ะต่อไปยกลงมาดูข้างนอกเลยมองผ่านกล้อง จะเห็นว่าเป็นสีน้ำมันนะฮะแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นสีขุ่นๆนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันขุ่นๆนะครับ น้ำผสมน้ำมัน นี่จะเป็นสีขุ่นๆ ตัดต่ออะไรวะเนี่ย ทำอะไรมาเนี่ยคันนี้
พักแตกมั้ง
ฮะ
พักมันน่าจะแตกอ่ะ กัดสาย
ตัดต่อ แปลงปั๊มติ๊ก โอ้ จะรอดไหมเนี่ยคันนี้ดูสภาพดิ
เอาไปไป
ตากแดดไหมครับ
บอกไปยัง
น้ำมันใครใช้ยังไงวะ
เดี๋ยวมา
ล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยแกะถังออกมา ค่อยเปิดดูปั๊มติ๊ก ขี้โคลนล้วนๆเนาะ
นะ
ขี้โคลนล้วนๆ เฮ้ยล้างแบบ สะอาดเลยนะจั๊วๆเดี๋ยวค่อยดูข้างในลุ้นมาลุ้นกัน ล้างเสร็จก็เป่าแห้งนะครับ
มาร์กป่ะ
อันนี้มีเหมือนเลย
มาร์กก่อนมั้ง
ไม่ต้อง
มาร์กอะไรนะ
รู้ลายมันอยู่แล้วถอดเลย
อ่า
ถาดเอาถาดไปใส่ครับ โอ้ ปั๊มแปลงปั๊มออกมาปั๊มติ๊ก
น้ำ
อันนั้นก็เรื่องของเขาแปลงมาโอ้ยเห็นไหม เห็นคราบน้ำไหมครับ หลังจากที่เรายก ปั๊มติ๊กออกมา ชัดเจนนะครับผม ด้านในถังน้ำมันมีแต่น้ำ
ล้าง
ดูด ล้างทำความสะอาดใหม่นะฮะ
น้ำมันเหรอ
รู้เรื่อง
ซ้อม
เอายัง เปิดเลย ใครมันตะแกรงถังดูดออกมาดูดิ ตะแกรงข้างไหน
ฝั่งนี้เนี่ยครับเอาแค่ฝั่งใหญ่
น้ำมันนี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่นะน้ำมันที่ดูดออกมา จากถังน้ำมันนะครับ มีแต่อะไรวะเนี่ยยังดีนะ
ปล่อยกันปล่อย
โอ้โห
เอาไประวังท่อนะ
ดีนะน้ำมันหมดแล้วเนี่ย สาเหตุ ที่เครื่องยนต์ดับ สตาร์ทไม่ติดชัดเจนนะครับผม คันนี้ น้ำเข้าในถังน้ำมันแล้วครับ ล้างทำความสะอาดใหม่ เดี๋ยวเรา เอาออกมาให้หมดเลยนะครับ ฟองน้ำชุบบิดออกให้หมดเลยหลังจากนั้น ประกอบกับนะฮะเสร็จก็ ไปซื้อน้ำมันมาเติม เปลี่ยนกรองโซล่าด้วยนะท่อ เป่าทิ้งให้หมด ท่อทางเดินน้ำมันที่มี น้ำมันผ่านเป่าทิ้งให้หมดแล้วก็ หัวฉีด ลองสตาร์ทดูก่อนถ้าไม่ได้ต้องถอดหัวฉีดดูอีกทีนะสำหรับคันนี้นะหนักหนาอยู่เพราะว่าน้ำเข้าถังขนาดนี้นะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน run ทิ้งดูก่อนนะครับถ้าไม่จบ ไปต่อหัวฉีดนะฮะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้น้ำเข้าในถังน้ำมันนะครับ ฝา บีบกดทับกับโอลิงอยู่นะครับ ทำให้โอลิงปิ้นนะฮะ เป็นได้นะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ แล้วน้ำอาจจะท่วมหรือว่าขัง หรือรถคันนี้ไปลุยน้ำมาไม่รู้นะเพราะตอนที่ยกสไลด์มานั้นคันนี้ เขาเรียกอะไรฝนยังตกอยู่เลยนะครับ เมื่อคืนนี้เองนะ ก็ไม่แน่ใจนะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะกับ โอลิงปิ้น นี่นะ ชัดเจน เปิด เสียบ ปิด เปิด ปิดดิ เปิด ไม่มาเลยเว้ย
มาเนี่ยมันก็มา
จุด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 ไหลกลับ
มันวิ่งอยู่
เปิด ไล่น้ำมันก่อนไล่น้ำมันก่อน
ปิดเปิดไปเรื่อยๆ
ไล่น้ำมันก่อนไล่น้ำมันก่อน มาไหม เปิดยัง ฮะ สตาร์ทเลย เสียบเข้ามา สตาร์ท โอ้ยพอ แบตเตอรี่ก็หมดชาร์จแบตเลย อารมณ์เสียแล้วอารมณ์เสียแล้วคันนี้จะติดไหมเนี่ย วิธีพ่วงแบตที่ถูกวิธีนะครับ บวกเข้าบวก
เอาถูกเลยเหรอ
ลบเข้าลบ ชัดเจนเปลี่ยน ดึงออกไหม ถึงว่าน้ำมันไม่มาสักที แบตหมด ล็อกเหรอ
บวกกับลบ
ดึงออกใหม่หมดเลย
ไอ้นี่มันออกมา
มันยังไงไขควงแบนมี
วิธีดึงต้องเอามืองัด
มืออย่างเดียว
เอาไม่ใช่เอาออกสองฝั่งเลยเอาออกสองฝั่งเลย ไขควงแบนมางัดกิ๊บขึ้น เดี๋ยวพูดออกสื่อไม่ดี ไขควงแบนงัดดิ งัดกิ๊บแล้วก็งัดออก
มีเครื่องมือมีใช้เครื่องมือ
เออโหปูด
มันอัดอยู่ไง ตอนนั้นน่ะ
เอาเสียบ
ปิดเนี่ย
เปิดนะ
เปิด
เปิด
มันก็มาแล้วนะ แต่ยังไม่ดันออกมาเลย
ปิด
เปิด
เปิด
จู้ไว้เอามาเสียบเข้ามาเสียบเข้ามา เสียบเข้ามา ดันเข้ามาเลย ตัด อย่าเพิ่งล็อกนี่ ไล่น้ำมันก่อนอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เอาลอง
อันนี้ก่อนวะ
เอา ตัด อุ้ย เอาละครับงานนี้ ถึงหัวฉีดไหม ตัด ควันขาวแน่ถ้าอย่างนี้ควันขาวแน่นอน 1,000,000% กบ ควันนะ เอา โอ้โหควันกบเลย พอ เดี๋ยวพัง อันนี้ถ้ามันไม่ติดนะครับ ถอดหัวฉีดมาเลยนะฮะ ถ้าปล่อยไว้เป็นปัญหานะครับเดี๋ยวน้ำนะเข้าไปใน ระบบน้ำมันนะทำให้หัวฉีดพังอีก หนักนะฮะ แล้วเดี๋ยวถอดหัวฉีดมาล้างเทสปรับระดับใหม่นะครับ มาดู Mazda BT 50 ถอดเลือกมา เดี๋ยวเราไปเทสหัวฉีดกันดูนะฮะว่าทำไมควันขาวสตาร์ทไม่ติดนะครับมาดูหัวฉีดนะครับ Mazda Pro เครื่องยนต์ 2.2 นะฮะ หัวฉีดทำงานนะครับ กดดันไป ไม่ฉีดนะ ปกติเขายกประมาณ8 ถึง 10นะประมาณนี้นะ8 ถึง 10หัวฉีดทำงานแล้วนะครับ อันนี้ไม่ออกเลยตันนะ ปลายตันปลายติดนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนปลายนะถึงจะหายนะครับกับเคสนี้ สตาร์ทแล้วเครื่องยนต์ไม่ติดนะเขย่าควันขาวนะครับ รู้เรื่องตามนั้นนะ เดี๋ยวแจ้ง FC อีกทีหนึ่งนะครับ มาดู BT 50คันนี้นะ เข็ม ติดนะครับอย่างนี้เลยนะต้องเคาะออกนะครับ จบข่าวเล่าเรื่อง เปลี่ยนยกต้น ถ้าอยากได้ไว ถ้าอยากได้ช้าต้องทิ้งไว้ นะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าต้องการด่วน เดี๋ยวจัดให้ อ้าวคันนี้นะหัวฉีด จัดการ เปลี่ยนชุดที่เราทำไปแล้วนะสีต้นเลยนะเพราะว่าโอ้คันนั้นเกินเยียวยานะติดทุกหัวนะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็เขินเหลือเกินนะครับโอ้ประมาณนี้นะ เอาง่ายๆว่าเอาให้ติดก่อนนะ แล้ว ลองวิ่งลองทดสอบดูก่อนนะกับปัญหานี้ครับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดยกสไลด์มานะครับ Mazda BT 50 PRO คันนี้นะครับ เอาคันนี้นะ ประกอบหัวฉีด เข้าไปก่อนนะครับทดสอบก่อนนะครับ ว่าติดไหมนะฮะ พอจะเสร็จก็มืดค่ำฝนตกอีกต่างหากเอา ลองดู เฮ้ย ซิ่งเลย ซิ่งเลยซิ่งเลย ซิ่งเลยนะครับทีเดียวเลยนะ เอาควันมันไหลอยู่แล้วเพราะว่า ของเดิมเขามันไม่ติดนะน้ำมัน ลงไปหัวลูกสูบนะครับ ต้องสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ฝนตกนะฝนตก นี่ ควันไหล ควันไหลควันขาวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะเพราะว่ามันค้างอยู่ตรงหัวลูกสูบนะครับ จะมีน้ำมันเครื่องนะบางส่วนแล้วก็น้ำมันดีเซลนะครับ น้ำมัน ดีเซลเติมไป500 บาทนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ ถังล้างใหม่ หัวฉีดเปลี่ยนใหม่เครื่องยนต์ติดแล้ว เดินนิ่งเลย นะ แต่ไม่ได้ยินเสียงว่าเสียงฝนมันตก เสียงดังมากนะ เอาคันนี้ พรุ่งนี้นะจะเก็บรายละเอียด แล้วก็ ถ้ามีปัญหาอุบัติเหตุอะไรก็จะแก้ไขนะคันนี้ต้องออกไปวิ่งก่อนนะครับวิ่งทดสอบทดลองก่อน ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรก็กลับมาแก้ไขแล้วก็ส่งงาน FC เรานะครับ โอเควันนี้ แค่นี้ก่อนนะเสียงดังมากนะฝนตกอ่ะ คันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกวิ่งทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะส่งรถให้กับ FC เรานี่ยกสไลด์มานะคือวิ่งดับกลางทางนะแล้วก็ ผมว่าหลักๆเลยคันนี้ น่าจะลุยน้ำนะฮะแล้วก็ ถังน้ำมันนะฮะตรงฝาถังเบื้องบนมันปิ้นนะครับ พอมันปิ้นปุ๊บ น้ำมันน่าจะเข้าได้นะโอลิงตรงนั้นน่ะ พอน้ำเข้าปุ๊บก็ผสมกับน้ำมันเลยนะ เครื่องยนต์ดับ กลางอากาศนะฮะตามภาพเลยนะในถังน้ำมันสกปรกมากนะครับ เกิดจากน้ำเข้าในถังนะ ประมาณนั้นเสร็จ แล้วก็ แช่น้ำไว้ ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้จอดนานหรือยังนะไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย นะเขาบอกว่าเขาพูดมาประมาณนี้ผมก็ตามนั้นเลยแต่ว่าหัวฉีด เข็มคอมมานตอนนั้นติดนะฮะ ติดไปเลยนะฮะทำให้หัวฉีด ไม่ยกและตันน้ำมันไม่ฉีดนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ